อ่ะโอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ทำคลิปรีวิวบ้าน บ้านวอนะ จะเป็น เปิดให้วอชิงจะเป็นบ้านที่มาแทนบ้าน เจ็ดหนึ่งสอง เก่านะครับ หลังนั้นเอาออกไปแล้ว ก็พิกัดบ้านจะอยู่ตรงนี้ สี่สี่หก สี่สี่แปด ก็ทางขึ้นเหมืองก็ใกล้นิดเดียว ใกล้เลเบลใกล้เมือง ทำเลก็ดีอยู่อยู่ในเมืองด้วย ไปดูอะไรดีวะ อันนี้ทางขึ้นนะ สวยมากเลยอะ เออประตูมีบานตูบานใหญ่ อันนี้น่าจะล็อกได้ แล้วก็ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีทางเชื่อมขึ้นเหมือนในบ้านหลังประมูลนะ ลานจอดรถหน้าบ้านใหญ่มาก ลานหน้าบ้านก็จะมีบ่อน้ำ ประมาณนี้ แล้วก็วันที่เราจะวอเล่นวอชิงกันวันที่สิบสามเนี่ย airdrop ก็จะร่วงลงตรงนี้แหละ แล้วก็วิ่งเข้ามาในประตูนี่ก็เริ่มวอกันเลย เล่นเหมือน airdrop ปกติแหละครับ ส่วนหน้าบ้าน ตรงนี้จะมีไฟนะ ไม่รู้ มีไว้ทำไมเหมือนกัน แต่ไม่นะ บอกเลย ไฟจริงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไฟปลอมนะ โอเค แล้วก็จะมีประตูเป็นกระจก อันนี้เป็นห้อง ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก นี่ แล้วก็ ทีวีเปิดได้ ฝั่งนี้ก็เป็นกระจกรอบทั้งหลังเลย อันนั้นก็จะเป็นสวนหลังบ้านมานั่งเล่น นี่จะเป็นลาน เขาเรียกว่าโซน ออกกำลังกาย แล้วก็มี โต๊ะพูล นี่จะเป็นบาร์ของกิน ประตูฝั่งนี้อีกบานหนึ่งเนาะ ก็ไอ้ข้างล่างนี่ก็จะเป็นชั้นล่างลงไปก็จะมีแค่ตู้เซฟเป็นพ็อปเฉยๆ แล้วก็ชั้นสองขึ้นตรงนี้ ขึ้นมาปุ๊บ เลี้ยวซ้ายมา ก็จะมีประตูตรงนี้ อ่า ระเบียงอีกบานหนึ่ง ก็จะมี สระว่ายน้ำเล็กๆตรงนี้ สวยเลยอะ วิวสวยเลย หันหน้าไปในเมือง หันหลังติดภูเขานะฮะ ก็จะมี ไฟ อันนี้ก็น่าจะไฟจริงไม่เอาเดี๋ยวเราตาย อ่า แล้วก็จะมี อืม บ้องวางชั้นเลยด้วย เฮ้ย มีตรงนี้ด้วย ฮัลโหล อ่า ฝั่งนี้ก็จะมีโต๊ะคราฟนะครับ อ่า จริงๆมันมีสองฝั่งนะโต๊ะคราฟ จะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนู้นก็ได้แล้วแต่ นี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นห้องนอน อ่ะ ห้องนอน ห้องนอนหลังนี้ไม่มีทีวีนะ แล้วก็อันนี้ห้องอะไรเนี่ย อ๋อ ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง โอเค อืมไม่หุ่น โอ้โห บ้องเต็มบ้านเลยเหรอ นี่ก็เป็นโต๊ะพูลอีกตัวหนึ่ง มันก็จะมี อ๋อ นี่ทางขึ้น อันนี้ อ๋อ กระจกนี่ อ๋อ ตรงนี้เป็นกระจกครับ ต้องวิ่งผ่านตรงนี้ ห้องนอนอีกหนึ่งห้อง โห บ้องทั้งบ้านเลย มีบ้องเต็มไปหมดเลยเหรอ นี่เป็นชั้นเสื้อผ้า นี่คืออะไรเนี่ย โอเค เครื่องมือเกษตร แล้วก็มีห้องนอนเหมือนกันกับฝั่งนู้นอีกห้องหนึ่ง อ่า นี่ก็จะเป็นโซนโต๊ะคราฟ แล้วแต่จะเลือกนะ ถ้าเจ้าของบ้านมีโต๊ะคราฟแล้ว หรือจะ donate โต๊ะคราฟลงก็เลือกได้จะไว้ตรงนี้ ตู้ทรงตู้เซฟอะไรเงี้ยมันจะได้สะดวก หลังนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีแค่สองชั้นแค่นี้แหละ แต่วิวสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นนี่ ข้างหลังจะเป็นภูเขา ข้างหน้าจะเป็นแนวหน้าเข้าเมือง พิกัดก็ตรงนี้ ฟืบ ส่วนกติกาการวอชิง เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งตอนประชุมหลังลงทะเบียนเสร็จนะ แก๊งไหนจะเข้าร่วมวอต้องลงทะเบียนนะครับ รอบนี้ไม่ใช่มามาหายหายเหมือนรอบก่อน มันจะไม่สนุกเอา ก็เดี๋ยวหาดูทางหน้าบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ โดยรวมมีต้นไม้สวยอยู่เป็นภูเขาอะไรประมาณนี้ โอเคครับ แล้วเจอกันวันวอบ้านครับ